อ้างตัวว่าเมา
อา
เมาเสร็จก็ให้คนช่วยช่วยเสร็จก็คือ ติดรถกลับมาติดรถกลับมาที่บ้านเขาผลปรากฏว่าไปมอมยาเจ้าของบ้านและขโมยทรัพย์สินเข้าไปคุณผู้ชมที่ภาพวงจรปิดดูฮะ
ครับ อุ๊ย
เนี่ยผู้ชายคนนี้อายุประมาณ50 ปีฮะกำลังรื้อค้นทรัพย์สินนี่เป็น Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 3เนี่ยบอกเอาไว้นะฮะบอกดีกำลังรื้อขนของต่างๆคล้ายๆน่าจะเป็นห้องเสื้อไหม
อืมใช่
เป็นห้องเสื้อนะฮะแต่เขาบอกเจ้าของเนี่ยเจ็บใจที่สุดคืออะไรรู้ไหม คือคนร้ายเนี่ย เดินมาบริเวณกลางร้านแล้วฉี่ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า
โอ๊ยมันต้องทำขนาด
นี่คุณผู้ชมดูฮะฉี่แบบนี้เลย
บ้าจริง เออ
เนี่ยฉี่ให้ดูต่างหน้าหรือก็รื้อค้นทรัพย์สินแล้วก็เอาของเดี๋ยวเขาหลบหนีไปเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นร้านเช่าชุดน่าจะเป็นชุดแต่งงานชุดอะไรอย่างเงี้ยแหละฮะคุณผู้ชมทางเพจให้ข้อมูลบอกว่า ผมขอร้องทุกข์หน่อยนะครับโดนมอมยาลักทรัพย์เสียหายมากๆคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายอายุประมาณ50 ปีขอติดรถมาแกล้งเมาแล้วก็หลับแกล้งไม่รู้เรื่องฮะผมเผลอ เขาก็เลยขโมย MacBook โทรศัพท์2 เครื่องกุญแจรถกุญแจบ้านและขโมยเอาเครื่องสำอางไปอีก
โอ๊ย
นี่ใครได้เบาะแสมีรางวัลนำจับให้มิฉะนั้นแล้วเอาภาพนี้มาให้เผื่อคนจะรู้เบาะแสนะฮะ
ครับ
ละครดีวาไรตี้เด็ดดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ oned.net โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store